นี่คือต้นโคกกระสุนนะคะ ถือเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เขาจะขึ้น ตามทั่วไปปกคลุมทั่วหน้าดินเลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นได้ดีตอนช่วงหน้าฝนเลยนะคะ เขาจะมีดอกสีเหลืองสดนะคะจะขึ้นตามข้อของต้นของเขา สีสดดูสวยบานสะพรั่งทั่วไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีสรรพคุณนะคะ หลากหลายอย่างมาก แล้วเขาก็จะมีชื่อของเขามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหนามกระสุนหนามดินกาบินหนีนะคะ เขาบอกว่าให้เอาเมล็ดนะคะ ไปตากแห้งนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นยาลูกกลอนนะคะ แล้วก็จะทำให้ รู้สึกว่าเป็นหนุ่มขึ้นนะคะ ใครที่แบบไม่มีกำลังวังชานะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าเป็นหนุ่มขึ้นนะคะ และใช้เป็นยาแก้ปวดฟันได้ด้วยนะคะ โดยการใช้รากนำมาฝนกับน้ำแล้วมาถูนะคะ ตรง ฟันที่มีอาการปวดนะคะ ก็จะทำให้อาการปวดฟันนั้นได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็มี ประโยชน์อีกมากมายหลากหลายอย่างมากเลยค่ะ